ฮะนี่มันแมปอะไรเนี่ยแล้วทำไม อ๋อมีคนตัวสูงอยู่บนตึกด้วยโน่นโอ้โหอะไรเนี่ยคิงคองหรือเปล่าคนนี้ก็ตัวสูงอะไรกันเนี่ยมันต้องมีวิธีสิโอ้โอ้คุณยายแกรดี้ ไม่นะแกรดี้เป็น Siren Head ไปแล้วคุณยายแกรดี้ เฮ้เป็นไงฉันตัวสูงเพราะฉันกินผลไม้ไงล่ะผลไม้กูมุกูมุมี shop ตรงนี้ food แล้วก็มีแอปเปิลอุ้ยราคาศูนย์บาทไหนกด buy สิปึ๊บ พอเราได้แอปเปิลมาโอ้ของแกรดี้เป็นแครอทกดตรงนี้เงียบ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 ปึ๋งอุ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนตัวสูงขึ้นแกรดี้ก็ตัวสูงขึ้นพวกเราดู เป็นไงฉันกินแครอทฉันตัวสูงขึ้นดูแอปเปิลก็สูงขึ้นเหมือนกันดีเป็นไงโอ้โห แต่ว่าทำไมของแกรนนี่สูงไวจังเลยอ่ะทำไมของเรามันช้าอย่างนี้เนี่ยดูสิสี่นิ้วเองอ่ะเราสามารถกระทืบคนอื่นได้ไหมอ่ะอ่ะกระทืบแกรนนี่กระทืบแกรนนี่ กระทืบ กระทืบโอ้เดี๋ยวโอ้มีคนสูงกว่าโอ้ดูสิ โอ้โห แต่ละคนนี่ชกได้ไหมชกปึ๊บชกรถไม่ได้เหรอปึ๊บยางแตกยางแตกไม่ได้นะครับโอ้ยมีคนกำลังกระทืบเรา no อย่ากระทืบฉันสงสารฉันเถอะเอออย่ามากระทืบฉันเลยเออฉันเป็นคนดีนะบายอย่ากระทืบฉันทุกคนช่วยด้วย Help me แกรดี้ช่วยฉันที no ฉันโดนกระทืบ ในระหว่างนี้เราซื้อของใหม่ดีกว่าเมื่อกี้เรากินแอปเปิลไปแล้วเรามีเงินอยู่หกสิบใช่ไหม งั้นอันนี้ละกันลูกแพรไปปึ๊บใส่ไป ดูซิว่าจะไวขึ้นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บกินฮึบฮึบว่าสูงขึ้นนี่เป็นไงล่ะ ไวขึ้นมาปึ๊บกินนี่จะสูงเท่าตึกไหมเนี่ยทุกคนดูโอ้อยากสูงเท่าตึกจังเลยอ่าระหว่างกินก็ไปทำลายรถดีกว่าอุ้ยทำลายตีมาตูมทำลายฮึบกระทืบกระทืบเอ้ยแต่ว่าทำไมมันกระทืบไม่ได้อ่ะอ๋อต่อยได้นี่ไงตูบ ตูบโอ้มีคนกระทืบเราเด้า โอ้ใครเนี่ยแกรดี้ระวังนะ ระวังโดนกระทืบอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนฟึบมาแล้วมาแล้วขอกินก่อนระหว่างนี้ฟึบเพิ่มพลังครับเพิ่มพลังให้กับตัวเองพวกเราต้องตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ โอเคมันไปแล้วเรียบร้อยเราตีตรงนี้ได้ไหม ตู้โทรศัพท์กระทืบบอบ เออกระทืบได้ด้วยแต่มีดีเลยแต่ว่าไม่เห็นได้เงินเลยแกรนนี่นี่แกรนนี่ ขอกระทืบทีนึงแกรนนี่ โอ้ได้เงินด้วย แล้วรถอ่ะรถได้เงินไหมเดี๋ยวกระทืบรถก่อนฮึบ ตูมได้เงินนะครับทำลายเราได้เงิน แกดดี้ระวังกระทืบแกดดี้ <laughs> บอกแกดดี้ระวังแต่กระทืบแกดดี้ มีผลไม้อย่างอื่นไหมกล้วยหนึ่งร้อย เออ แตงโม ร้อยเก้าสิบอ่ะกล้วยก่อนเลยบาย เรียบร้อยมา เรากินกล้วยนะครับตัวจะสูงขึ้นวืบนี่เป็นไงโอ้ยบอืบดี ตัวสูงขึ้นยังพวกเราแต่ยังไม่เท่าคนนั้นเลยอ่ะทำลายเสาไฟได้ไหมลองดู บ๊อบ ดีได้ด้วยได้ยี่สิบเหรียญนะครับโอ้มาอีกแล้วโอ้มามาสองคนเลยโดระหว่างนี้ขอกินก่อนโอ้เดินถอยหลังอีกโอ้โหสุดเท่แป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะขอตัวสูงก่อนวืบเดี๋ยวนะเขาบอกอะไรอ่ะ sell you high อ๋อ sell ได้เหรอจะได้เงินสองร้อยยี่สิบสี่เหรียญอ่ะปึ๋งแล้วตัวเราก็กลับมาเล็กเหมือนเดิมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ว้ายนี่มันร่างยักษ์ร่างยักษ์มาคือบ้าเนี่ย โอ้ ตัวเละเลยโอ้นั่นมันครูบาดีนี่นาโอ้กลายเป็นร่างเล็กแล้วครูบาดี ไหน ขอต่อยทีหนึ่งได้ไหมแบะเอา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 ปิวไปไหนแล้ววะ <laughs> ปิวแล้ว ปิวไปเลยสามร้อยได้แตงโมอ่าบายนะครับปึ๋ง ดูว่าแตงโมเป็นยังไงนะครับกินแตงโมก่อนงับงับงับฉันได้กินแตงโมแล้วแต่ว่ายังใส่แมสอยู่เลยเนี่ยเออเออกินแตงโมกินแตงโมปบปบ สูงขึ้นมาแตงโมอึบนี่เป็นไงอึบสูงขึ้นจริงๆด้วยทุกคนแต่คนนั้นนี่ตัวสูงมากเลยเดี๋ยวนะมีอะไรให้ซื้ออีกอันนี้อะไรอ่ะของเหรออัปเกรดเหรอ เจ็ดเหรียญอ่ะอัปเกรดไป สิบสี่อ่ะอัปเกรดไป back แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยสัตว์เลี้ยง buy ปึ๊บอ๋อต้องสุ่มเหรอ โอ้เงินไม่มีขนาดนั้นหรอก เนี่ยแปดสิบห้าเอ้ยเดี๋ยว basic ได้ สุ่ม ได้กระต่าย bunny สุดน่ารักนะครับอ่า bunny มาช่วยฉันหน่อยอันนี้อะไรอ่ะ boost ถ้าคุณต้องการ boost เหรอ มีอะไรบ้างเนี่ยอ่ะ หนึ่งชั่วโมงไปเลย buy เท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบเก้า Robux มาเตรียม boost แล้วนะครับตอนนี้จังหวะนี้แหละไป boost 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 นี่เป็นไงล่ะ boost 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 มัน boost ได้จริงไหมเนี่ยโอ้ครูบอดี้ตัวสูงมากดูนั่นสิโอ้โหแล้วก็ตัวตีเฮ้ยเจอ noob นี่ไง noob แอบอยู่นะครับพวกเราฉันขอเหยียบทีหนึ่งเจ้า noob ปึ๊บบาบ อ้าวเจ้า noob ไม่เป็นไรนี่แน่ตบทีหนึ่งเจ้า noob บอกปุ้มไม่เป็นไรหรอกอ่ะฉันอมตะดีแน่ระหว่างนี้ขอกินไปก่อนละกันปึ๊บขายถึง แล้วก็กินกินกินให้เยอะๆกินมีสามร้อยแล้ววอคูวาดีอะไรเนี่ย ครูบอดีตัวสูงเท่าตึกเลยโอ้สุดยอดมากๆเดี๋ยวขอดูซิว่าเราซื้ออะไรได้อีกอ่ะอาหารสับปะรดหรอสี่ร้อยยี่สิบ เออแล้วมีข้างล่างอีกตอนนี้ยังไม่มีเงินนะครับโอเค รอไปก่อนนะครับเอาละถึงเวลาเอาจริงแล้วเพราะเราเติมเงินมาแล้วนี่ไงได้โดนัทแล้วด้วย <laughs> ดูปึ๋งโอ้โหทีเดียวตัวสูงเลยกินทีเดียวดูนะ ปึ๊บนี่ กินทีเดียวตัวสูงนะครับเดี๋ยวนะขอกระเป๋า กระเป๋าใหญ่ๆหน่อยโอ้เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งทุบฉันอัปเกรดได้เรื่อยๆนะครับกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าโอเคปึ๊บ เอาเราจะไป ทำไมลอยลอยบนอากาศเนี่ย <laughs> ช่วยฉันด้วย แล้วฉันจะลงไปยังไงเนี่ยว้าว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 อะไรเนี่ยโอ้กลับมาแล้ว นี่ไง วืบกิน นี่ ตัวสูงขึ้นนะครับเป็นยังไงล่ะ โตขึ้นอีกวืบโตขึ้นอีกฝึกจะกระโดดสูงกระโดดสูงวืบขึ้นตึกได้แล้วนี่ไงพวกเราโอ้โหแต่มีคนสูงกว่านะครับอะไรเนี่ยมาฉันไม่ยอมหรอกนะไป ขายเปิบเอาเอาแล้วตัวเล็กเลย <laughs> สงสัยโดนัทของฉันมันจะไม่ได้ผล งั้นเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นละกันฮอทดอกนี่ฮอทดอกไปเลยอ้าวซื้อไม่ได้อีกเอาต้องเติมเงินเหรอเนี่ยอาเติมก็ได้ <laughs> โอ้อะไรเนี่ยสายเปย์เกม Roblox นะครับมาได้ครับสนับสนุนครับ buy ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับกินฮอทดอกอันนี้มาดูพร้อมกันนะครับ ไป อึ๊บ ไปโอ้โห ไงล่ะ สูงเท่าตึกแล้วกินต่อนะครับไม่รอแล้วเอาขายอ๋อกระเป๋าไม่พอมาอัปเกรดกระเป๋าก่อนโอ้ต้องกดรัวขนาดไหนเนี่ยมีกระเป๋าแบบ infinity ไหมจะได้เติมทีเดียวเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวน้องๆคอมเมนต์บอกพี่พี่ต่อตอปิโดเติมอีกแล้วเหรอเนี่ยเออน้องครับถ้าไม่เติมนี่ก็คือคอนเทนต์ไม่เสร็จนะครับนี่อ่ะเติมอีกรอบหนึ่งนะครับหกร้อยเก้าสิบห้า Robux นะครับเอาไป แจกจ่ายนะครับสายเปย์ก็มานะครับมาเลย grow ไปเลยกินเบอร์เกอร์เติบโต กินอีกวืบเติบโตดีเป็นยังไงล่ะโอ้โห ตัวเท่าตึกแล้วสูงกว่าตึกอีกมาเจอกันหน่อยนายจะแข่งกับฉันเหรอได้เลยเจอกันวืบกินต่อวืบนี่เป็นไงโอ้โหสนามฟุตบอลก็มีนะครับ ไปไหนล่ะมานี่สิไปไหนล่ะขอกระทืบหน่อยนี่แหละต่อยหนึ่งทีต่อยหนึ่งทีต่อยหนึ่งทีเรียบร้อยตัวแตกเลยโอ้โหแล้วตัวละเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเราเป็นไรเราเป็นไรเนี่ยไปสนามฟุตบอลก่อนนี่เผื่อเจอแจ็คสันหวังนะครับอ่าแล้วคุณยายแกรนนี่ไปไหนแล้วเนี่ยกับครูบอดี้หาไม่เจอเลยหรือว่าเราตัวสูงเกินอ่ะขายก่อนเปิดขายมาแล้วนะครับตอนนี้ตัวเรา เล็กกระจอยลอยเดี๋ยวนะ เราต้องมีอย่างอื่นอีกสิสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่าพวกเรามา อ่าสัตว์เลี้ยงอ่าอันนี้ละกันอันต้า ไปเลยสุ่ม อ่าได้อะไรอ่ะเฟรมเหรอซื้ออีกนะครับ devil ได้ devil มาสุ่มอีกปึ๊บได้อะไรอีกโอ้ได้เฟรมอีกนะครับสวมใส่อันนี้สวมใส่สวมใส่สัตว์เลี้ยงของเราขึ้นมาไหมขอขายก่อนปึ๊บ yes อ๋อนี่ไง ตามมาได้นะครับเห็นไหม ทุกคน วืบตัวสูงขึ้นมาแล้ว โอ้ไม่มีใครกล้ากับเราเลยนะเนี่ยวุบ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 ขอกินก่อน โอ้ มีคนกระทืบเราแบนเลย ไม่ โอ้โห อุตส่าห์ตัวสูงอะไรเนี่ยนี่ลอยขึ้นแล้วกินอีกนะครับลอยขึ้นกระทืบมาบ เรียบร้อยเป็นไงล่ะบังอาจมากระทืบฉันเองนะโอ้ฉันอยู่เฉยๆของฉันนี่แน่กระทืบไปหมดเลยฉันอยู่เฉยๆของฉันนี่นี่เอาหมัดรัวๆไปหมัดรัวๆกระทืบซ้ำบาปกระทืบซ้ำเรียบร้อยยังไงล่ะไม่มีใครกล้ากับเซิร์ฟนี้อะเซ่ฮ่าฮ่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมีคนปีนขึ้นไปข้างบนนี่นายปีนยังไงอะเดี๋ยวนะ โอ้ ใครอะ อ่าตรงนี้มีโรงเรียนด้วยทุกคนอ่ามาเรียนหนังสือกันดีกว่าเดี๋ยวนะฉันต้องปีนตึกนี่นาโอ้คนนั้นพยายามจะปีนอยู่นะครับโอ้โห สัตว์ประหลาดมานะครับว่าต้องกินก่อนเวิร์บเวิร์บเวิร์บแปลงร่างแปลงร่าง แปลงร่างแปลงร่างปีนก่อนอึ๊บปีนตึกนี้ก่อน ได้ไหม อย่าเพิ่งกระทืบฉันนะเพิ่มอ่าได้นะครับตึกนี้ได้เพิ่มได้ไหมอ่าได้อยู่นี่เพิ่มได้อีกไหม ปุ๊บได้อีกขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้แต่ขึ้นตึกนี้ไม่ได้อะสิทำยังไงอ่ะเขาขึ้นยังไงกันเนี่ยปุ๊บกระโดดขึ้นอย่างนี้เหรอ นี่ครับอุ้ยกระโดดได้แล้วรอลงไปให้โดนฮึบ จึบเย่ นี่ครับ เราอยู่บนยอดตึกเรียบร้อยแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆ โอเคทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะถ้าเกิดใครตัวสูงแบบว่ากว่าเราอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วหาคุณยายยังไม่เจอเลยเนี่ยเออ บายไปแล้ว